สวัสดีค่ะ พวกเรา
ห้องงานมาก่อน
งานมาฮากอ
พบกันในช่วง
รีเจนซี่
Regency
วันนี้มา react เพลง
เออเขียนใส่แว่นใส่แว่นก่อนอ่าโอเค เพลงเลยนะ Killer
Killer ของ Key SHINee จ้าเป็นเพลงโซโล่เด้อ
รู้จักไหมเราอะ SHINee อะริงดิงดองดิงดิงดองดิงอะ
เกิดไม่ทัน
โอ้ยเวอร์เวอร์แล้วเวอร์
เวอร์มาก
เนี่ยบูลลี่
ไม่รู้แหละอะไปดูคลิปเลย
เราจบเลยเราจบเลย
ดูคลิปเลย
อ่ะไปดูความปังกันดีกว่าเริ่มพูดพร่ำทำเพลงเนาะ เออมาถึงปุ๊บก็ไฟลุกแม่
โอ้ยไฟไหม้ ร้อนแรง
มาค่ะไฟค่ะ
โอ้ ว้าว
โอ้
โอ้
มึงจมูกสั่นเป็นคมเส้นผมก็ดูยุ่งเหยิงมาก
จริง เอ้า
เฮ้ย
โอ้
สีผมนี่จริงหรือไม่จริง
โอ้โห
จริง
เหมือนตัวการ์ตูนในเกมเลยอ่ะ
เนาะ
แบบ feel อนิเมะ
อืม
อ๋อ feel เขาเป็นนักฆ่าป่ะ แล้วเมื่อกี้อีเขาเขาไปเผารถเขาไปเผารถมา
อ่ะเอออาจจะใช่เออใช่ใช่
อุ้ยเธอเห็นเลขไหมเจ็ดเจ็ดหวยออกแม่
จริง
หวยออก
อุ้ยนี่ยังพูดกันอยู่เลยว่าหวย
โอ้โหความเสื้อความระยิบระยับน่ะน่า
เออเสื้อสวยมากเลยแจ็คเก็ตแบบ
อยากได้ดิเราอะ
custom แน่
โห น่าสวย
เฮ้ยฉันตกหลุมรักผู้ชายสีผมนี้มาก
ๆเออ แจ็คเก็ตชาแนลก็มา
ชาแนลเหรอแม่
ดูไม่ออกหรอ
ค่าทวิตเนาะ
ใช่ไหม
อืม
ว้าว
แต่ยอมใจสไตลิสต์เกาหลีจริงๆเนี่ยนี่ก็ชา
จริงใส่อะไรก็ปัง เย็น
ว้าว
ชูหลง
อุ้ยชอบความแบบสุดๆที่ตาเซ็กซี่สุดฤทธิ์
หน้าสวยมากอะ ขอทุบหน้าอย่างนี้ได้ปะ
เฮ้ยเอารูปเขาอะยื่นให้หมอเลยงั้นอะ
หมอยืนจับ
หมอยื่นกลับทำไม่ได้ละครับคุณ
หมอยืนจับ
ไม่ได้แล้วทำมาเยอะเกินไปแล้ว
พีท เฮ้ย
แรงมาก
บุรีสัญญากรรมหมอเราอะ
เออบูลลี่เหรอ
ไม่บุรีหน้ามัน
อยากให้ลองดูข้างนั้นนะ ดูดิ
ผิวเขาดีเนาะผิวเกาหลีอะเออ
เกาหลีเนาะ เหมือนเราไปเกาหลีอะแล้วแล้วทา cushion แล้ว cushion ไม่ยาหยาเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยมีไต่
กูตัดกูตัดกูตัด
อันนี้รถสิบล้อไต่ก็ได้
โอ้จีค่ะ
แล้วสีผมเขาเด่น
โอ้โหมาก
จริงสีผมเด่นสุดๆอ่ะ
ใส่ชุดดำยิ่งเด่น
โอ้โหโหโห พ่อหล่อยันเงาอ่ะ
Production ดีอ่ะดูใหม่ดี
มันแบบว่า อะไรนะกัญชาปะ
เต้นหนักหน่วงมากเลยอ่ะ
แสงจริง อยากเห็น challenge เลยอ่ะ อ๋อ
อาจจะคัดไอ้นี่ไงตอนปูไต่อ่ะ
อ๋อ
เออ
เนี่ยเหรอ
ออร่ามากอ่ะ หน้าดูแบบ เล็กแบบเล็ก
อุ้ย
เออเออเออ
อุ้ยผมยาวเหรอ
อุ้ยผมยาว โอ้แล้วรู้สึกว่าหน้าเขาเปลี่ยนเลยเวลาไว้ผมยาวอ่ะเออ
หวานขึ้นเลยอ่ะ หน้ามาด้วยนะ
เก๋
ว้าว
อ๋อนี่ก็บอกว่าเป็นนะคะนะคะอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นนะคะ
เออเออ
อืม
เหมือนจะง่ายนะแต่ไม่ง่ายค่ะ เออ แสงส่องพระเจ้าค่ะ
หล่อสุด
หล่อสุดๆ I love jacket
เฮ้ย
เนี่ยแล้วเขาอะมองต่ำลงมาคือมองหาพวกเรานะเป็นพระเจ้ามองต่ำลงมา
จริง
เออมีความมีความ
ความอะไร
หล่อ
หล่อเออหล่อ
จบ น้องบอกแล้วจบ
น้องตอบให้เองเลยจ้า
อืม ก็ เอ็ม วี นี้ก็คือมีความ dark เลยแม่ใช่ไหม
จริง
มีความ dark มีความใช้
มี
material เรื่องของแบบ เพชรใดๆเข้ามาในตัวของแจ็คเก็ตโอ้ยสวยอะดูยังไงก็สวย costume ดีอ่ะชุดสวย production สวยอยู่แล้วเกาหลีอะเนาะ
แดนแดนเซอร์ก็คือจัดเต็มจัดหนักมาก
อืม แล้วเต้นทั้งเพลง
จริงครับ
ไม่มีช่วงไหนไม่เต้นพ่อ
ทั้งเต้นทั้งวิ่ง
เน้นเต้นเน้น perform มัน
เอางี้เต้นหนักขนาดนี้ challenge นะกูขอแค่นี้นะ
เออขอกูไต่
เพราะว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวตามไม่ได้อ่ะ
ตามไม่ทันตามไม่ทันค่ะตามไม่ทันเลยฉะนั้นขอแค่ปูไต่พอ
เออขอกูไต่พอนะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยมี story เรื่องราวเท่าไหร่เนาะส่วนมากก็จะเป็นแบบ perform มากกว่าเออ
ไม่ได้มีอะไรมากเออใช่ เน้นเล่นแสงสีอะไรใดๆอ่ะ
แต่ก็ว่าไม่ได้แสงสีสวยจริง
สวยสวย
โดยเฉพาะที่เขาเต้นแล้วแบบมีแสงหลายๆแสงอยู่ข้างหลังอะที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆโอ้โหสวยชิบหาย
อืม
นี่ไงท่านี้พี่โยได้
Killer
คีต้องภูมิใจในตัวฉัน ก็คือตอนนี้ SHINee เขาก็แบบว่าแบ่งกันออกเพลงเดียวเหรอ
ก็แยกย้ายกันไปเพราะว่าน้องเล็กมักเน่คนสุดท้องก็คืออยู่ในกรมอยู่ตอนนี้ไงเหลือคนสุดท้ายแล้ว
อ๋อที่ที่ที่คนนี้ใช่ไหมคนที่ตัดผมทรงเห็ดปะเมื่อก่อนอ่ะเขาชื่อ
ใช่หนูนั้นน้องหมูเยโปแทมิน
อ๋อแทนเห็ด โอ้เมื่อก่อนดังมาก
คนสุดท้ายแล้ว เออคนสุดท้ายแล้วที่เข้ากรมเดี๋ยวออกมาคนนี้ก็ครบวงเหมือนเดิมแหละ
แล้วผมก็คือแบบเด่นชอบผมสีนี้มากไม่ว่าจะเป็นผมยาวหรือผมสั้นเข้ากับเบ้าสุดๆเนี่ยแบบแสงสวยแสงดีมากเขายังอยู่อยู่ค่าย
จริง ยู เอส เอ็ม เหมือนเดิม
อ่า พ่อหนุ่ม เอส เอ็ม
แต่ชอบตอนที่ผมยาวอะที่อยู่ดีเปลี่ยนมาเป็นผมยาวอะรู้สึกแบบเปลี่ยนลุคไปเลย
อ่าอ่า
นี่ไง
นั่นน่ะสิเออใช่เนี่ย
เห็นปะ
เนี่ยงงมากนะจ๊ะ
แล้วเขาเป็นคนที่ผมยาวก็รอดผมสั้นก็รอดอ่ะ
อ๋อเสิร์ก
ถ้าเต้นช่วงท้ายๆโหดมากเลยอ่ะ
จริงเร็วมาก
ใช่
อะยังไงก็ถือว่า เอ็ม วี นี้ก็โอเคเนาะ
สวยสวยงามตามท้อง
อืม
สวยงาม
เรื่อง
จริง
พี่คีก็หล่อเท่เหมือนเดิม
หน้าเขาไม่เปลี่ยนไปจากที่ฉันเห็นตอนสมัยแบบ
โอ้ ไม่เปลี่ยนเลย
เย่โป้ไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนงง
เออ ตั้งแต่เพลงเดบิวต์ Replay ก็คือยังเหมือนเดิม
เออ ยังเหมือนเดิมเอาเป็นว่าก็รอละกันรอเขาแบบว่ากลับ comeback กลับมาครบอืม comeback เต็มวง
comeback เต็มวงเนาะ
comeback เต็มแบบเต็มเครื่องนะ
อ่ะใครยังไม่ดูก็ใครไม่ดูต้องดูนะจ๊ะเพลงนี้
หวังว่าจะได้เห็น
Killer ก็คือตายกันไปข้างนึงเลยอะมาเพื่อฆ่าของจริง
อืม จริงเขาว่าเป็นนักฆ่าส่วนเราเป็นคนที่ตายค่ะโดนเขาฆ่าค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ เรายอมแบบแต่โดยดีด้วยนะ
มามาเลยมีดมีดตรงนี้ ตรงนี้จ้าเนี่ยชี้จุดมาเลยจ้ะไม่ไหวหลอกขนาดนี้ใครจะห้าม
อ่ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะขอลาไปก่อนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะเพจโฮงานมาฮาก่อนขอลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย
잔인했던 이별의 pull the trigger.